สวัสดีบนต้นนะครับแถวบ้านนะครับโน่นบ้าน เห็นบ้านนะครับแถวในบ้านสวนหลังบ้านเขานะครับ ของคุณตามาตีง่ายเลยนะครับโน่นผึ้งครับ เราจะมองเห็นหรือเปล่านะครับแสงเข้า เดี๋ยวขึ้นไปเจอบนรังดีกว่านะครับ โหลนคนตะโบดเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ห่างๆหน่อยนะครับช่วงนี้ลงคลิปเพราะฝนตกผึ้งมีเยอะก่อนนะครับ ฝนตกเยอะเลยบ้านผม ตกเกือบทุกวัน อ๋อนี่เดี๋ยวนะ ตัวเริ่มลงมาแล้วนะครับออกแล้ว ไม่รู้เลยผมใช้ตุ้งมือผมทำเลยมันจะลวกเกเจียก็ไม่ออก อ้าว นั่นตึงเหลียวจ้าเจียก เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว เจงตุ้งมือก่อน ตุ้งตุ้งมือบลุยไหมเลยอ่ะ อืม ตุ้งมือมันสั้น แสงเข้านะครับแบบนี้แสงเข้ามองเห็นไม่ถนัด อยู่ต้น บ้านผมก็เรียกต้นนุ่นนะครับ ต้นหิวบ้านนั่นแหละ ต้นหิวบ้านนะครับ ต้นนุ่นหรือต้นหิว ต้นนุ่น บางต้นมันก็มีหนามนะครับต้นนุ่น นี่เยอะทำเลยไม่สะดวกเลยพอใช้ตุ้งมือมันไม่รู้มือ อืม ไม่รู้จะมีน้ำไหมนะครับตอนนี้น้ำน้อยแล้วนะครับมีแต่รังอย่างเดียว และต้องเอาหมุดด้วยนะครับ เพราะเขามาเก็บหมากหาหมากตัวกวนกันนะครับ ตัวมากวนเขา โอ้ มดเพียบเลยนะครับมด โอ้ยผึ้งอยู่ไกลนะครับ เราถึงไหมเนี่ย เออ ถอยก็ไม่ได้เอามานะครับ เออน้ำฟอครับ ไม่มีเลย น้ำไม่มีเลยนะครับน้ำไม่มีเลย อืม เปลาะด้วยนะครับ มันเปลาะด้วย ไม่มีน้ำเลย น้ำไม่มีเลยนะครับ รังก็ใช้ได้อยู่นะครับ น้ำไม่มีแต่ว่า หัวก็ไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับหัวน้ำมีแต่เกสรมีหน่อยนึง พอได้กินตัวนะครับ อย่าว่ากันนะครับ ได้กินตัวอ่อน ขึ้นมาแล้วต้องเอาสักอย่างนะครับ ดอกไม้เพียบนะครับแต่ว่าไม่รู้ รู้เป็นยังไงทำไมเขาไม่ เขาไม่ใส่น้ำเลยนะครับ แปลกเหมือนกัน อ้าว อืม ฝาถังปิดไม่ได้ ถึงแล้ว อ๋อ อย่าเดี๋ยวตกเดียว อย่าตกเดียวอันเจียก จะเสียวอยู่ เศษกับเศษ ถอนถอยลงนะครับ ใช้ถอยนะครับ อ้าวเม็ดแล้วจ้ะ อย่า เรียบร้อยเลยจ้ะ ก้อยกินทุ่งลูกต้อยได้เดียวอะ ต้อยกับเหลือได้ก่อนก็เดินจะได้ ทิ้งก่อน ไอ้ยะ ต้องกินปลาเลยเดียว โลตะก่อนไม่ล้นไม่ปลือเลยก่อนล้นจะเดียวดิ ต้องกินปลาได้เดียว ปลาไม่ก้อยถึงอยู่เลย ก้อยกินก้อย กินย่ำ ถอยแล้วนะครับ ห้าอยากตายนี่ต้อย หน้าตูนไม่โดนเนี่ยจ้ะ หน้าตวงหน้าจืด นั่นกับตูนอยู่นั่น เรียบร้อยเลยจูนจ้าต้นเนี่ยต้อย ก่อนก็ไม่พบเนี่ยว่าลูกต้อยเดี๋ยว ดูรุ่นหน่อยอยู่นี่ ครับ ถึงแล้วนะครับ นี่นานะครับนั่นศูนย์เด็กเล็กครับ เดี๋ยวก็เจอกันรังใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ